ครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผมอากาศมันหนาว <laughs> วันนี้โค้ชอาจารย์จะทำเป็น ชิ้นหมูลุงใส่ไม้กินได้นะครับเนาะนี่ไม้ อันนี้ภาษาได้ชันโค้ชอาจารย์เรียกไม้ค่ำนะครับผม ไม้มะกอกก็ได้นะต้นมะกอกเนี่ยครับผมอันนี้ก็ได้แต่อันนี้เป็นไม้ค่ำครับผมเอามาในป่านู่นครับ แล้วก็มีหมูสับด้วยนะครับผม หมูสับก็ซื้อมา1 กิโลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกท่านเครื่องปรุงก็มีนี่ ขมิ้นครับผม พริกแดงเกลือชูรสน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีพริก กระเทียม ขิงข่านะครับผมมะเขือเทศ อันนี้หอมหัวใหญ่แล้วก็ ตะไคร้นะครับผมไม้กินได้ กินหมูนะครับผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามา นี่ก่อน เอาไม้ก่อน ไม้ออกก่อน แล้วเอา อันนี้ออกก่อนนะครับผม เปลือกนอกมัน เอาละครับผม ลงก่อนเอาไว้ข้างล่างนี่ก่อน นี่เป็นล้างน้ำมาของท่านเลย ล้างก่อน ใกล้ๆก็ ถ้าเป็นไม้ค้ำเนี่ยมันจะขาวนะเห็นไหมครับ ขาวมากเลยนะครับไม้ค้ำนี้ เห็นไหมขาว มันต้องใช้เวลาหน่อยครับผมเลย เอาละครับกันดู พอแล้วนะครับผมแค่นี้ก็พอแล้วดู โอ้โหเลยเดี๋ยวเราเอามา ตำก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรา ถ้าเราตำมันจะละเอียดเกินไปทุกท่านเลยเดี๋ยวมา เอานี่เหรอ สับเอานะครับผม สับให้มันละเอียด ลากลากลาก1 กิโลใส่หมดเลยครับ ที่แรกโค้ชอาจารย์ว่าจะตำใส่มาตำไม่ตำแล้วทุกท่านเลย สับแบบนี้ โอ้ไม่ได้ได้ครับผม เพราะว่ามัน นี่ออกเนาะนี่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแบบนี้ เรียกว่าจะสับมันไม่ได้ครับ กัดต้นหนาว กระเทียมครับผม โอ้พริกขี้หนู ใส่เยอะได้ไหมเนี่ยมันจะเผ็ดไหมก็ หอมใหญ่ เขือเทศ อ่ะ ใส่ไป เอาละครับผม ยังหมดแล้วครับ ได้แล้วทุกคน ได้แล้วครับผม พริกแดง พริกแดงใส่เยอะไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ข้าวมิ้นครับข้าวมิ้นใส่เยอะไม่ได้ไม่กิน นี่ ถุงมือ ไม่รู้มันจะทนได้ไหมโอ้ นี่หนังไม้กินได้ปะ มา เป็นลุงเป็นลุง ผม ต้องทำลุงใหญ่นะครับ กินลุงโอ้ใหญ่ไปไหม จะไม่ใหญ่แล้วเนาะ ถ้ามัน เล็กๆไปมัน จะอันนี้ มันเป็น <coughs> เนาะมันจะแห้ง แบบนี้แหละครับผมประมาณนี้ใช่เลย โอ้ไม่มีที่ไว้แล้วทุกท่านไหน ยังไม่หมดดู1 กิโลเดี๋ยวพ่อชานจะ ทอดก่อน ครับเนาะ ไปไหน ร้อนเลย เอาละ ปั้นอีกแล้วครับผม นี่มันไม่แตกนะท่านเห็นไหม แค่นี้โอ้โห งานลาแบบนี้คือบอกว่าใช่เลยนะครับผม สุกหรือยังตากล้อง โอ้โห <coughs> แล้วสุกแล้วสุกแล้วครับผม อะไรก็มันไม่ได้ <laughs> ทอดไปเก็บไว้ให้ตากล้องหรือว่าถ้าไม่หมดก็กินพรุ่งนี้นะครับผม <coughs> ขออนุญาตใช้มือครับ <coughs> กินลุงใส่ไม้กินได้ <coughs> เหมาะอีน้ำเดือคุณผู้ชม รู้นั่น มันหอมจริงของเครื่องเทศมากครับผมแล้วก็ เรามาใส่ไม้กินได้ด้วยนะครับเนาะไม้ค้ำนี่มันจะอ่อนกว่าไม้มะกอกก่อนนะครับผมมันจะ นุ่มกว่าอร่อยไหมมันก็คืออร่อยเหมือนกันนั่นแหละแต่ความมันจะแตกต่างกันแค่ แข็งกับนุ่มแค่นั้นแหละครับผมโอ้อร่อยมากมากต้องพูดเยอะแล้วครับผม ดูเข้ากับแก้มก็ได้กับข้าวก็อร่อยนะท่านเอ๋ย ดูโอ้นี่มันนุ่มแล้วก็ ดู จบนะอันนี้ก็จะสุกอีกแล้วแต่ก็ดู ลองเอาไปใส่น้ำแล้วก็ <coughs> ให้น้ำจีนลุงมันออกอีกอันนี้ก็อร่อยครับทุกท่านไหน ทำหลายๆอย่างทอดสุกแล้วเอาไปใส่น้ำอีกนะครับทุกท่านแต่เราไม่ต้องปรุงเครื่องแล้วนะทุกท่านไหนแค่ใส่น้ำแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนเฉยๆครับผมอันนี้ก็อร่อย แล้วก็ เดี๋ยวอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับเนาะ ดู มีทางเตาแบบนี้อากาศมันหนาวครับทุกท่าน หอม อร่อยมากครับผม ลองทำดูนะครับสูตรนี้นะครับผม อร่อยมาก อันนี้ก็ยังไม่สุกนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยทอดต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ